สวัสดีครับสวัสดีวันนี้มาอยู่กับพวกเรา2คนในรายการกระซิบเรีแอคชั่นนะครับผมวันนี้เราจะมา r e ีแอคชัเพลงที่เพื่อนๆขอกันมาชื่อเพลงว่าเพลงอะไรก็ไม่รู้ <c oughs> ชื่อยาวมากนะฮะชื่ออะไรเพลงคอมเมนต์พิษมีเออะไรไม่รู้นะฮะเออถ้าอ่านผิตก็ต้องขอประทานโทษด,ด้วยนะครับชื่อชื่อยาวจริงๆแต่ว่าเพื่อนๆเขาได้ขอกันมาผมก็เลยต้องจัดให้ตามคำขอ,ขอโอเคเราไปกันเลยนะอ่าโอเค ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในคลิปแล้วนะฮะก็มันจะเป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลาเราไปดูเลยนะฮะเป็นวีดีด้วยนะโอ้มาถึงก็กระโดดเลยนะฮะเพื่อกระโดดเบื่อทีเซ็ตเนี่ยอ๋อ remake มาใช่มันเป็น remake เนี่ยอ๋อนี่หลายคนเลยหลายคนหลายคนหลายคน คนน um> ี้ใครใครก็ไม่รู้นะเอน่าจะเป็นใครบางิงห์เหรอตั้งชื่ออะไครับตั้งชื่ออะไรครับโอ้แต่คนแรกนี่เขาก็เดบบดีแล้วนะครับมันมีคนเดบทั้งหมดหลายคนนี่นี่น่าจะเป็นชื่อที่เขาเขียนบอกน่าจะเป็นชื่อคนเแรก នៅក្នុងរវាងមេកាដាណានាជារវឡូវមេកាដាណាទៅក៏បបាលឡើងធ្វើជាតារាឬវួយកុមប្រចាំជិះជុំមានឧបសគ្គអូយម៉ော်រៀររាំមកបចាំមកបៀងធ្វើខ្ញុំចប់ទៀតម៉េចថ្មីខ្លួននេះគេបណានចឹងម៉េចខ្ញុំចូលខ្ញុំបានខ្ញុំថាជាផ្កាខេមឡៃខ្ញុំមកលោកមានសម្រាមយល់នៃចង់ខ្ញុំគ្រប់ដាក់ផ្សល់បញ្ញារ៉ែតាមញ៉ាំមិនតន់ចប់មានវិជ្ជាសិលាជាតិអត្តន័យពីបង្ក

มาต,ง,มตงกตงตงกกมันจอ้องกูมันจ้องกูอะไร <c oughs> ความหมายนี้พวกเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรเยอะนะครับผมแต่ว่าพกเราจะมานั่งฟังบีทใช่มาเสพ MV ด้วยนะใช่จะมาเสพ MV แล้วก็มาเสพการเร็บของเขา้นะครับผมเพราะว่าผมสองคนก็ชอบในสไตล์การเรีบของเขากันอยู่แล้วนะครับผม<ช> ក្រកៗៗអោររតែនេះសាទិ៍ពីឈ្មោះខ្ញុំរៀងកាយចោទមែនអូយនេះខៃអាយអត់នេះបាទទៅពីចាក់អីអត់នេះបងថ្ងៃនេះនេះឈ្មោះប្របបន្ទិជាជាខ្មែរគោមៀវបព៌តរនិកេតឡេស្កូវីមាមអាយពីវនេវឃែអបជូកែតាទីគុនគឹកណាត់ចិត្តទូមកបើកមកបន្ទូដែនយូបេខ្ញុំខ្វល់វិញសំងមិនដនដៃយឺនទៅវ៉ៃអេដវ៉េពួកខ្ញុំធ្វើអ្វីតែខ្ញុំចូលចិត្តចុះប្របប្រួនអ្នកតាប់ថាពេលនេះអ្នកមិនអាច come ออกมานะฮะใช่พี่กูพี่กูเอาลงสิทธิ์เข้ามานะฮะใช่พี่กูพี่กูដល់นี่พี่โกเข้าสิทธิ์ boy នៃធលីថៃណាទេគ្រឹះតែប៉ុនលេខសុំអត់ធ្លាក់នេះតែខ្លាណានេះខ្ញុំធ្វើយ៉ាងណាយំមិនអីឈីតារាหนัง Spider-Man លេហាក់កេងឈនមិនហាក់មិនតែស្ម័យនេះលើកទៅជុំរៀនមានរឿងនេះទៀតចាំតែត្រូវអានតែទេវត្រូវនេះចង់តែខ្លាទៅយ៉ាងទេទៅចាប់តែមិនហ៊ានខ្លួនទេកេងចាប់តែស៊ីខ្លួនដែរ không cần ta sẽ đã rằng nữa thì cho ở một bạn thì cho ở một bạn cho bạn thứ phát you show you who is me oh nick đi chung một lắm nick con zin con xi cháng con này cái này chứ hoàng xi cháng n ั่น uh น่ะ cho ta thiên bậy cái mà bạn thảm bị không bạn là đồng kia support chấm đọt chút kia đẻ mờ mờ kia sai thủ khâm kịt tên bọt chỉnh riêng chứ mấy thằng nhỏ mà đồng kia với xe secret so sap đẻ tha cho nhỏ tụi kia nữa hay เลยนะใช่ นี่ยิงควันสมุกถ้าเป็นการแข่งขันได้วันนี้พยายามจับบันดอยหน้าใช่ใกล้เพียงอาทิตย์ไทยเลยไปใส่กับอะไรต่อไปพรรณรารอดថ្ងៃออดควอลออดนี้ไม่กลัวนคนนี้กับใบนี่รวมดํานานแรปเปอร์ตัวท็อปๆของสมัยเรือเนี่ยยืนช้ากับมีมนต์ក្នុងเกมប្រកកលាំងเปលើจนបញ្ញាតតាំងដោយសាំងដោយលើយំសំឡេងដល់ភ្លេងចូលវាយដាក់ខ្ញុំមានអាច นี่ๆอันนี้คนนั้นจําได้มั้ยถ้าเม็งคําเหินน่ะแล้วไงอ่ะรู้จักไอ้คนนี้ครับคําเม็งคํานี้นี่คนตัวคนนี้ไงเม็งញอมเหินแต่ไม่มีเวลานะ តើម pues> <tú ានសមត្ថភាពដែរអរថាយោតែតាតែតែនងអងទៅកែតําទាំងពីរគោតែក្រែងគេកោអោកោទៅដល់មើលនេះជិះជិះតឯងទៅជុំជុំទៀងតាមមុខបានគ្រត់គុំបានតែលេឌីមញ្ញតែនេះអាចចាប់គូក្បាក់ទៅប្រហាឲ្យសងគុំចាំម្លេងសោកចាប់ខ្លៅមិនគាត់ជិះវិញខ្ញុំធ្វើគុំភ្លើខ្ញុំថាសណ្ឋាតាមទីដែកខ្ញុំមិនទេទេនេះតែជាបិអឺកុំមកគង់ថាខ្ញុំផឹកទឹកទាំងទាំងខ្ញុំមានមកពី ก็เป็นเพลงแร็ปที่ค่อนข้างที่จะดูแพงเลยนะครับเพราะมีนักร้องแรปเปอร์แบบมาฟิตจันอะมากใช่โอ,โอเค,อเ,คเพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมเป็นอีกหนึ่งบทเพลงแร็ปที่มีค่อนข้างที่จะแพงเลยนะใช่รู้สึกเพาะดีนะฮะก็มีการแรปด,ด้วยกันทั้งหมดประมาณกี่คนได้โอ้ดีหลายคนเลยวหนึ่งสองสามสี่สี่ประมาณสีสสส สี่ห้าคนนี่แหละครับแต่ว่าใน MV นี่เยอะนะครับใช่<ก>ใน MV ข,ข้างในเดี๋ยวเขาอาจจะแบบเอามาไว้แบบเป็นแก๊งของพวกเขานะฮะใช่เป็นอีกหนึ่งบทเพลงแรปที่พวกเราก็ชอบนะพอดีเพื่พ<ว>อนต้องขอบคุณด้วยที่แนะนํากันเข้ามานะครับผมแต่ว่าความหมายอะ่ะผมก็ฟังกันไม่ออกหรอกครับผมใช่แต่ว่าเราชอบในการสไตล์การแร็ปของเขาเราฟังแล้วแล้วเราก็อยากถึงเราฟังเพลงที่ไม่เข้าไม่รู้เรื่องอะ่ะแต่ว่าเราก็อยากที่จะฟังมันซ้ําอีกนะครับผมด้วยการที่เขาร้องแร็ปแล้วก็ ดนตรีที่เขาทาบีบพวกนี้นะครับใช่ก็ทำออกมาดีใครที่อยากให้เรา react เพลงอะไรก็เมนมาเลยนะขอเราอ่านทุกเมนแล้วก็ถึงขอมาถึงจะไม่มีเราก็จะตามหาให้พวกคุณเองถึงมันจะไม่มีในช่อง y o YouTube เราก็จะหาเพลงนั้นมาให้พวกคุณดูกันนะะรัแอคชั t ดูให้พวกคุณดูกันใช่ก็วันนี้เนี่ยพอแล้วนะฮะก็อย่าลืมไลค์ subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้พวกเรา เอ่อกระซิบรีเอ็กนะครับผมโอรีเอ็กแล้วก็คุณเอจะซิบนะครับแต่ลาไปก่อนนะฮะใช่ครับ thank you thank you ขอบคุณเป็นภาษากัมพูดว่าอะไรนะเออขอบคุณนะคโบยไอเลิฟโคเดีย thank you ขอบคุณครับบ๊ายบาย bye bye